แล้วจากจุดนั้นสถานการณ์ก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็วเลย ในวันที่ 8 ธันวาคม กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน
ใช่ครับ ด้วยการระดมยิงจรวดหลายลมกล้อง ทั้ง BM-21 แล้วก็ตัวที่น่ากลัวที่สุดอย่าง PHL-03
ถล่มใส่ทั้งพื้นที่ทหารแล้วก็ชุมชนในศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีเลย
ฝ่ายไทยก็ตอบโต้กลับทางอากาศทันที ด้วยฝูงบินขับไล่ที่เรามี
และที่น่าประหลาดใจคือ มีการเปิดแนวรบใหม่กันทางทะเลที่จังหวัดตราดด้วย
ประเด็นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากตรงนี้ คือการกระทำของกัมพูชา เป็นการจงใจก้าวข้ามกฎการปะทะ หรือ rules of engagement เดิม
กฎที่เคยใช้กันมาตลอด
ๆ ใช่ครับ ที่เคยใช้จำกัดวงความขีดแย้งกันมาตลอด นี่ไม่ใช่การยิงตอบโต้กันตามชายแดนอีกต่อไป แต่มันคือการประกาศเริ่มต้นสงครามจำกัดเขต หรือ limited war
ที่ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจใช้กำลังเต็มอัตราศึก เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง
นั่นแหละครับ
พอพูดถึงกำลังรบแล้ว พอมาดูตัวเลขเปรียบเทียบกัน ดิฉันว่ามันน่าตกใจเหมือนกันนะคะ งบประมาณกลาโหมไทยอยู่ที่ประมาณ 5.73 พันล้านดอลลาร์ ส่วนกัมพูชา 1.3 พันล้าน
ต่างกันเกือบ 4.5 เท่า
ใช่ค่ะ กำลังพลประจำการเรามีเกือบ 3 เท่า แล้วถ้าเป็นกองทัพอากาศกับกองทัพเรือนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ต่างกันแบบ 30 ต่อ 1 กับ 25 ต่อ 1
ตัวเลขมันต่างกันลิบลับเลยครับ
แล้วตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ นอกเหนือจากว่าเรามีเยอะกว่า
โอ้โห มันบอกเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ มันสะท้อนถึงหลักนิยม หรือปรัชญาการรบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ของกองทัพไทยเนี่ย เราเดินตามแนวทางของมหาอำนาจตะวันตก คือเน้นการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare
การรบแบบเครือข่าย ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ ลองนึกภาพทีมฟุตบอลที่ผู้เล่นทุกคนมองเห็นตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีม และคู่ต่อสู้ในสนามได้ทั้งหมดแบบเรียลไทม์
อ๋อ
กองทัพไทยก็ใช้หลักการคล้ายๆกัน คือใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งเรดาร์ภาคพื้นดิน เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า หรือ AVE ที่เป็นเหมือนดวงตาบนฟ้า
เชื่อมไปถึงเครื่องบินรบและก็หน่วยภาคพื้นดินด้วย
ใช่ครับ ทุกอย่างคุยกันรู้เรื่อง ส่งข้อมูลให้กันได้หมด เป้าหมายก็คือการสร้างอำนาจการยิงที่เหนือกว่าและแม่นยำ หรือ Superior and Precision Firepower
พูดง่ายๆคือเห็นก่อน ยิงก่อน แล้วก็โจมตีจากระยะไกลอย่างแม่นยำ
ถูกต้องครับ